สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับอูเช่นเคยนะคะ กับช่อง Ravisara Channel ค่ะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะก็จะมาเล่าประสบการณ์หลอน EP ที่ 2 นะคะ เรื่องคุณยายใต้ต้นมะม่วงนะคะผีคุณยายใต้ต้นมะม่วง ก็คือวันนั้นนะคะ คือตอนนั้นอูก็ประมาณ 15 แล้ว อูไปทำบุญแล้วก็ไปเที่ยวกับแม่แล้วก็เพื่อนแม่ใช่ไหมคะทุกคน แล้วตอนกลับมาก็คือมันก็มืดแล้วนะทุกคน มันมืดแล้ว แล้วทีเนี้ย พอคุยกันได้คุยกันปกติอะทุกคนก็คือแบบ แม่กับเพื่อนแม่ทุกคน <laughs> ไปเล่าเรื่องแบบพูดถึงยายอะเออ แล้วเขาน่าจะโกรธมั้งที่เราไปพูดถึงเขาอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คือแบบช่วงสักประมาณ 3 ทุ่มได้ทุกคนจำได้ประมาณนี้ว่า 3 ทุ่ม ก็คือเพื่อนแม่กำลังลงจากบ้านแล้วก็จะขึ้นรถกลับบ้านเขาใช่ไหมก็คือเขาอ่ะก็คือประตูเขาเปิดอยู่นิดนึงใช่ไหมแล้วตรงต้นมะม่วงอ่ะทุกคนมันมีลมแรงมากๆเลยลมแรงแล้วทีนี้ก็มีเสียงอ่ะเหมือนคนปาของอ่ะทุกคนมาจากต้นใต้ต้นมะม่วงนี่นะทั้งที่ไม่มีใครเลยก็คือเขาปาใช้อะไรวะก้อนหินหรืออะไรสักอย่างอะทุกคนปาไปที่รถของเพื่อนแม่ทุกคนเหมือนเขาน่าจะโกรธมากเนาะแล้วแม่ลงมาปุ๊บใช่ไหมแม่ก็บอกแม่พอได้แล้วเขาแค่มาหาเฉยๆมาเที่ยวหาเฉยๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วลมมันก็หยุดไปเองแล้วพอกลับไปปุ๊บพ่อจะใส่รองเท้าใช่ไหมทุกคนมันก็จะมีแบบเหตุการณ์ที่มันไอ้นี่นิดนึงแต่ดีนะงูมันไม่ฉกอ่ะก็คือในรองเท้าพ่อจะมีงูอะไรนะที่มันเป็นสีเหลืองกับสีดำอะอยู่ในรองเท้าอะทุกคนแล้วก็คือแบบเกือบไปแล้วอะทุกคนพ่อเกือบจะโดนฉกละแล้วทีนี้พอเห็นปุ๊บพ่อรีบถอดรองเท้าเลยเหตุการณ์มันก็เกิดแบบนี้ทุกคนก็คือแบบไม่อยากให้มันเกิดหรอกเพราะว่าแค่เราไปพูดถึงเขาเขาก็โกรธแล้วอะมีลมพัดมีปาหินมีอะไรเงี้ยซึ่งมองไปปุ๊บตรงนั้นมันมีแต่ความมืดอะทุกคนมันไม่มีอะไรเลย นะทุกคนก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก็คือ อูก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ป่านนี้ก็คงจะไปเกิดใหม่แล้วมั้ง ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อุด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าอุจะมาเล่าประสบการณ์หลอนเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายนะคะ